วันพุธสุดปังเป็นการไหว้บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายพ่อเกิดแม่เกิดเรานะคะหรือพ่อแม่ชาตินี้แหละในปัจจุบันนี้แหละนะคะคือบางคนก็ไม่อยู่แล้วนะคะบางคนก็ญาติพี่น้องนะคะคือไหว้วันพุธเนี่ยถ้าหากว่าคุณไหว้กลางแจ้งจะไม่จุดธูปนะคะจะจุดธูปในบ้านถ้าหากว่าไหว้ในบ้านจะมีธูปเพิ่มมาเก้าดอกนะคะแล้วก็ไหว้ก่อนแปดโมงเช้านะจ๊ะ ฉะนั้น ถ้าใครที่ ได้ทำแล้วจะฝันบ่อยมาก จะฝันบ่อยมากจะมีความฝันมาโดยตลอดนะคะบางคนนะคะก็จะฝันถึงคนที่เป็นญาติโกโหติกาบางคนลืมกันไปแล้วนะคะบางคนก็จะเห็น ปู่ย่าตายายได้เปลี่ยนชุดใหม่ได้ มันมันจะมีความฝันหลากหลายอย่างมากเลยทุกคนนะคะเออสังเกตได้เองถ้าเราทำแล้วแล้วเราภาวนาไปด้วยนะ แล้วเราภาวนาไปด้วยแล้วหมั่นทำทานไปด้วยนะคะคุณแนะนำเลยบุญข้าวสารไวมากถ้าใครที่บอกว่าตัวเองชีวิตตกต่ำมากตอนนี้เจอปัญหาในเรื่องของการเงินวันนี้ยอดขายหดยอดขายไม่ปังเลยครู จัดเลยไหว้วันพุธสุดปังนะคะบุญถวายข้าวสารแล้วที่สำคัญวันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะคะ ใครจะฝากจุดเทียนล้านนาเสริมดวงชะตาบูชาโชคนะคะเสริมดวงโชคลาภเสริมดวงทางด้านการเงินการงานความรักเมตตามหานิยมนะคะบอกเลยว่าเทียนล้านนานะคะทุกคนได้เจอปาฏิหาริย์เยอะมากใครจะฝากให้ลูกให้ผัวใครจะฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็อย่าลืม ให้แนบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตตลอดปีตลอดไปนะคะ